สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่กับพี่ปอนกับน้องนุ่นเนาะค่ะผู้ฮักสาวอีสานมื้อนี้เฮาอยู่แปลงมันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสิมาติดตามผลเนาะค่ะการใช้ยาควบคุมวัชพืชในแปลงมันของเฮาเนาะค่ะสำหรับตัวยาเอ่อ ซูมิโซย่าเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาใส่ตั้งแต่เฮาฉีดมื้อแรกวันที่ หนึ่งพฤษภาคมเนาะพี่น้องมาฮอดมื้อนี้ก็รวมรวมสองเดือนกว่านะคะเจ็ดสิบกว่ามื้อนะคะ สิพาพี่น้องเมืองเลยนะคะว่า อ่าสำหรับยาที่เฮาใส่นี่ มันได้ผลดีปานใดเนาะค่ะ สำหรับปริมาณในการใส่ของเฮาเนาะ อ่าเฮาจ้างเพิ่นฉีดให้นะคะอ่าถังของเพิ่นเป็นถังขนาดสิบหกลิตรเด้อค่ะบ่ฮอดยี่สิบลิตร แต่ว่าตามที่เพิ่นให้คำแนะนำตามข้างกล่องเพิ่นให้ใส่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ตามนั้นเนาะเพราะว่าถังเพิ่นน้อยเพิ่นก็สิใส่ ถังหนึ่งสิบหกสิบหกลิตรนี่เราใส่ยาแค่ห้ากรัมพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเมือง ก็ถือว่า ใส่ได้เลยนะคะ หญ้า แทบสิบ่มีเลยนะคะ ให้เมืองทุกแปลงเลยนะคะให้เมืองทุกร่องเลย นี่ค่ะ เจ็ดสิบวัน มีหญ้าขึ้นแน่เป็นบางส่วนนะคะนิดหน่อยเฮาก็ถือว่า ยาตัวนี้ใช้ได้เนาะค่ะเป็นที่พึ่งพอใจของผู้ฮักสาวอีสานนะคะนี่ขนาดว่าเฮาบ่ได้ใส่ ตามปริมาณที่เพิ่นแนะนำนะคะ แต่ว่าทางที่ดีนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องสิใส่ ยาเนาะค่ะก็บ่แม่นบ่แม่นว่าสิเป็นเฉพาะยาตัวนี้นะคะยาตัวอื่นคือกันควรที่สิใส่แบบระมัดระวังเนาะเพราะว่าเป็นอ่าเป็นสารเคมีเนาะ แล้วก็ควรที่สิใส่ตามคำแนะนำตามสลากที่อยู่ข้างกล่องเนาะคะเพื่อประสิทธิภาพที่ เต็มที่เนาะค่ะ สิได้มีคุณภาพ ตามที่เขาแนะนำมาข้างกล่องนะคะ ใส่แล้วประสิทธิภาพสิดีบ่ดีก็คือ ใส่ตามคำแนะนำนะคะ อันนี้ก็ถือว่า ใส่ได้เลยนะคะสำหรับซูมิโซย่าเนาะ โล่งเลยนะคะ แต่ว่าบ่แม่นว่าหญ้าบ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องขึ้นอยู่แต่ว่าก็ขึ้นบ่หลาย อันนี้แต่ว่าเฮาก็ ขอบอกไว้ก่อนนะคะเฮาเฮาใส่ น้ำสิบหกลิตร เพราะว่ามันเป็นถังขนาดสิบหกลิตรเนาะค่ะบ่แม่นถังยี่สิบลิตร ถังสิบหกลิตรเฮาใส่ยาหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองสิมีอยู่ห้ากรัมนะคะก็ยังถือว่าได้ผลนะคะ หญ้าขึ้นส่ำนี้นี่ ถือว่าได้ผลเลยนะคะจะเข้าสามเดือนแล้วค่ะเจ็ดสิบกว่ามื้อนี่ นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดกำลังมองหาตัวยาอยู่เนาะค่ะ เป็นยาควบคุมวัชพืชนะคะที่ว่าเฮานำมาใส่กับแปลงมันของเฮา ใส่ได้เลยนะคะ พอใจอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่ามันสามารถควบคุมได้ประมาณสามเดือนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้จะครบสามเดือนแล้วค่ะ ก็คือว่า สบายหายห่วงเลยพี่น้องต้นมันก็หนีท่วมหญ้าได้แล้วพี่น้องสามเดือนนี่ค่ะพี่น้องสนใจเนาะอยากสิลองใส่หรือว่าเพิ่นใส่ตัวอื่นอยู่ อาจสิบ่ได้ผลดีครูฮักสาวอีสานก็ขอแนะนำเนาะสำหรับตัวยาตัวนี้เป็นยาควบคุมวัชพืชเนาะค่ะ ซูมิโซย่าเด้อพี่น้อง ลองใส่มึง นี่ครูฮักสาวอีสานก็เว้าได้เลยว่า มันใส่ดีค่ะใส่แล้วเห็นผล แต่ว่าคันพี่น้องท่านใดเพิ่นใส่แล้วเพิ่นใส่ตามคำแนะนำที่ว่าติดมาข้างกองข้างซองเนาะ มันประสิทธิภาพมันก็สิยิ่งดีกว่านี้พี่น้องอันนี้ขนาดเฮาใส่แค่ ส่ำนี้ก็ถือว่า โอเคมากๆเลยพี่น้อง ก็ฝากให้พี่น้องในเมืองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการติดตามผลในการใส่ยาซูมิโซย่าเนาะค่ะเป็นยาควบคุมวัชพืชเนาะพี่น้องที่เฮานำมาใส่ในแปลงมันของเฮานะคะ อ่าแต่ว่า ในส่วนอื่นเฮากะยังบ่ทันได้นำไปทดลองใส่นะคะ ว่าสิใส่ได้คือกันบ่นะคะ อันนั้นกะพี่น้องก็ลองไป เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูฮักสาวอีสานนำแม่เด้อพี่น้อง เฮาจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ